พระบรมราชโองการประกาศพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ แปด ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว และตามความในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย กำหนดให้มีการเรียกประชุมรัฐสภาภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันเป็นการเลือกตั้งทั่วไป โดยให้ถือเป็นวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภา ตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี